สวัสดีครับทุกๆท่านครับพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้าครับหายหน้าหายตาไปสองวันนะฮะไม่ได้ไปไหนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วง ฤดูทำนานะครับก็พรรธน์พลก็ทำนาเหมือนกันนะครับก็เป็นคนรากหญ้าก็ต้องทำนานะครับ ก็ไปดูน้ำไปดูน้ำนาฝนตกนะฮะก็ต้องไปดูต้นข้าวที่กำลังจะงอกเงยนะฮะก็เลยต้องไปเฝ้าก็เลยมันช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปถ่ายคลิปวิดีโอที่ไหนวันนี้ จะพามาดูรถไถของพรรธน์พลเองนะฮะท่านผู้ชม รถคันนี้พรรธน์พลได้เปลี่ยน สีแล้วนะฮะเปลี่ยนสีแล้วจะเป็นสีอะไรเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปขายนะครับท่านผู้ชมขายในราคาเท่าไหร่นะก็พรรธน์พลเคยบอกไปแล้วนะฮะแต่วันนี้มีคน
ทำเสร็จแล้วก็จะไปชมกัน
สอบถามมาแล้วหนึ่งคนจากสุโขทัยจะเข้ามาดูวันนี้นะครับท่านผู้ชมว่า มาดูแล้วจะถูกอกถูกใจหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับ และอีกหนึ่งช่องทางครับที่เพจ Facebook พรรธน์พลคนรากหญ้ารถไถดัดแปลงไทยประดิษฐ์นะฮะโอเคเดี๋ยวไปชมกันอีกอย่างหนึ่งนะฝากผู้สนับสนุนรายการไว้ด้วยนะครับนั่นก็คือ รถตักไทยประดิษฐ์นะฮะรับดัดแปลงรับประดิษฐ์รถไถดัดแปลงนะเป็นรถโฟร์วินกับเครื่องสี่ล้อกับเครื่องสองล้อราคาเริ่มต้นถ้าเป็นสองล้อก็รับราคาเริ่มต้นที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับและก็โฟร์วินเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาท สนใจก็ตามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้แล้วก็ตามสปอตโฆษณานะครับโอเคเดี๋ยวไปชมรถคันนี้กันเลยนะครับท่านผู้ชมรถของผมเองไป ครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับจำได้ไหมครับจำได้ไหมเอ่ย นะสีแปลกๆฮะสีเขียวฮะ <laughs> สีเขียว ตัวโครงรถสีเขียวล้อสี ล้อออกสีบานเย็นแต่ว่า ผานหลังนี่เป็นผานเดิมนะฮะยังออกสีส้มๆนะครับท่านผู้ชม นี่ ก็กำลังพ่นเสร็จใหม่ๆเลยนะฮะเพื่อนๆเนี่ยแล้วก็คันนี้ผมได้ดัดแปลงอะไรหลายๆอย่างนะท่านผู้ชมเนี่ย ดูเนี่ย นะ คันนี้ขายนะครับท่านผู้ชมขาย แต่ก็ เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดที่หลังนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูรายละเอียดว่าผมได้ปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้ คลิปนี้นะครับผมได้ปรับเปลี่ยนเป็น ตัวช่วยเลี้ยวนะฮะตัวช่วยเลี้ยวนี่ตัวนี้ตัวช่วยเลี้ยวนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ตัวช่วยเลี้ยวนะฮะ นี่ตัวช่วยเลี้ยวก็คือ อันดับแรกก็คือผมเปลี่ยนเมื่อก่อนนี้เป็นผมใช้อยู่อยู่ตรงนี้แล้วก็ใช้ลวดสลิงนะฮะใช้ลวดสลิงใช้สายคาดนั่นแหละไม่ใช่ลวดสลิงหรอกนะครับเพื่อนๆใช้ลวดสลิงใช้สายเป็นสายคาดทีนี้ปรากฏว่าใช้งานไปแล้วมันขาดนะฮะ อาจจะ ผมอาจจะใช้เส้นเล็กเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ก็ เส้นขนาดนี้ครับท่านผู้ชมเส้นเท่ากับสายไฟนี่แหละแต่ก็ขาดไปแล้วนะฮะผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเป็นเหล็กนะฮะเป็นเหล็กนี่ เปลี่ยนเป็นเหล็กอย่างนี้เลยฮะนี่ อันนี้เป็นเหล็กสองหุ่นนะครับใช้ก้ามปูขึ้นไป ไปหาตัวนี้นะฮะ แล้วก็มาเดินมานี้ฮะนี่มานี้ก็คือถ้า ทนโทนตัวช่วยเลี้ยวซ้ายขวาอยู่ในตัวนี้ตัวเดียวนะฮะถ้าสมมุติว่าเราจะเลี้ยวขวา นะถ้าเราจะถ้าเราจะเลี้ยวขวา ล้อล้อนี้ก็ต้องหยุดนะฮะล้อนี้หยุดก็คือผมจะ ดันไปหน้านี้ฮะนี่ ดันไปหน้านะครับนั่นคือเลี้ยวขวา สมมติถ้าผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับถ้าผมจะเลี้ยวซ้ายผมก็ ดันถอยหลังเนี่ยดึงถอยหลังมานี่ฮะเนี่ย เนี่ยดึงถอยหลังมาเนี่ย เนี่ยฮะเห็นไหม เวลาดึงเวลาผมจะดันถอยหลังนะตัวนู้นอ่ะนะ ตัวนั้นตัวนั้นมันจะไปเตะใช่ไหมฮะเนี่ย มันจะไปเตะ เตะปุ๊บเนี่ย ครับนี่ก็ สามารถถอยหลังได้แล้วนะฮะ ระบบเกียร์ฮะอ่าแล้วต่อไปก็ระบบเกียร์ก็เป็นเกียร์ดอกจอกนะฮะ เกียร์ดอกจอกแล้วผมได้ปรับปรุงปรับปรับปรุงเปลี่ยนใหม่ฮะเปลี่ยน ผมเปลี่ยนไอ้ตรงนี้นะฮะ นี่จะพาท่านผู้ชมมาดูตรงนี้นะครับเพื่อน นี่ ผมได้เปลี่ยนแกนตัวนี้นะฮะ นี่นี่ผมได้เปลี่ยนแกนตัวนี้นะครับ นี่ผมเปลี่ยนแกนตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นแกนนิ้วนะฮะเป็นสลักนะฮะตัวนี้เป็นสลัก สลักเมื่อก่อนไอ้ตัวสลักตัวนี้นะครับอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้เป็นสลักแข็งผมใช้สว่านเจาะสว่านหักคารูเลยนะครับเนี่ยแข็งมากใช้สว่านเจาะเจาะไม่ทะลุนะสว่านเจาะคาหักคารูเลยนะแข็งมาก ก่อนหน้าที่ผมจะเปลี่ยนผมใช้ตัวนี้ครับเหล็กขนาดนี้นะเนี่ยตัวเหล็กเดิมนะ เวลา ผมใส่เกียร์ตัวนี้มันเหล็กมันบางฮะเหล็กแค่สี่หุ่นมันบาง เวลาผมใส่เกียร์ดันไปมันคดนะฮะมันคดก็ มันใส่ยากผมก็เลยเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนมาใส่ตัวนี้ปุ๊บใส่ง่ายเลยนะฮะเนี่ย ดอกจอกเนี่ยนี่เป็นดอกจอกฮะเป็นดอกจอก นี่ทำสีใหม่ก็เลยยังไม่ได้ใส่จาระบีถ้าใส่จาระบีมันจะเบามากกว่านี้ฮะ อันนี้แบตเตอรี่เนี่ยก็เพิ่มเพิ่มใส่ใหม่นะฮะเพื่อนๆนี่ระบบเกียร์อ่ะ นี่นี่อันนี้อ่าถอยหลังเกียร์ถอยหลังนะครับเพราะว่าเป็นโครงเป็นโครงช้างเหล็กนะฮะเพื่อนๆนี่เป็นโครงช้างเหล็กหกเพลานะครับ นี่นี่ถอยหลังนี่ว่างอันนี้เกียร์หนึ่งฮะนี่เกียร์สองนะฮะ เขียวเหนียวนี่ฮะเขียวเรียกเขียวเรียกทรัพย์นะครับ นี่นี่ผมทำใหม่ อันนี้ก็ ถอดน็อตนะครับผมถอดน็อตมา ข้างละสองตัวแล้วก็ตัวตัวหน้าอีก สองตัวนะครับถอดออกมามาพ่นข้างนอกเลยนะครับผม ไม่ได้พ่น ทั้งคันนะฮะ ผมถอดออกมาแล้วผมก็เอามาพ่นข้างนอกนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยตัวคาน ตัวขาใบมีดแล้วก็ตัวคานหน้าตัวคานตัวคานเนี่ยนะครับ ผมก็ถอดออกมาผมก็ถอดออกมามาพ่นข้างนอกหมดเลย นี่ก็เหมือนกันฮะพ่น อันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเพื่อนๆนี่นี่ ไอตัวนี้ที่ที่ผมบอกว่ามันหักตัวนี้ตัวเก่าอันนี้ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วฮะพันพันกว่าบาทนะฮะ เปลี่ยนพันกว่าบาท ตัวแขนยกตัวนี้ สีเขียวเลย ระบบไฟก็มีทั้งไฟนี่มีไฟนี่ไฟหลังนะฮะเนี่ยเนี่ยไฟหลังเดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูนะฮะเนี่ย อันนี้เป็นไฟหรี่นะครับเพื่อนนี่นี่นี่สวิตช์ไฟนี่ นี่ไฟหรี่ฮะ นี่ ดูไฟหรี่ก่อน นี่ฮะนี่ไฟหรี่แดงนะนี่ ไฟติดนะครับไฟแดง นี่ไฟหรี่ อันนี้ คันนี้ก็เป็นไฟไฟหลังนะครับ ไฟหลังนี่เห็นไหม ไฟหลังติดเลยไหมเนี่ย ไฟ นี่สวิตช์ไฟหลัง นี่สวิตช์ไฟหน้านะครับนี่ ดูสวิตช์ไฟหน้า นี่เห็นไหมฮะวิ่งกลางคืนนี้หายห่วงเลยนะครับเพื่อนๆ สวิตช์ไฟหน้า แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะฮะนี่ มีสวิตช์ไฟเลี้ยวด้วย นี่ฮะนี่สวิตช์ไฟเลี้ยวนี่นี่เลี้ยวนี่เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ใส่ดีเลย์นะฮะ ยังไม่ได้ใส่ดีเลย์ตัวนี้ มันติดอยู่นะครับยังไม่ได้ใส่ดีเลย์ โครงนี่เป็นโครงช้างเหล็กนะครับ หกเพลา หกเพลา คันนี้ผมบอกขายไป ตอนแรกผมบอกขายไป แสนหนึ่งนะฮะ พร้อมกับเครื่องคูโบต้า นะ ก็วันนี้นะครับวันนี้มี นะผมบอกขายไปแสนหนึ่งเดี๋ยว จะมีคนมาดูวันนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอชมนะครับว่ามาจากท่านผู้ชมวันนี้มีลูกค้ามามาชมแล้วนะวันนี้เป็นไอ้เขียวนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนสีแล้วเป็นเขียวเขียวอ่าไม่ใช่เหนียวนี่นะครับคันนี้เป็นเขียวเรียกทรัพย์นะฮะ เมื่อก่อนก็เป็นสีแดงมาเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีส้มนะฮะแล้วจากสีส้มมาเป็นสีเขียวเขียวเรียกทรัพย์นะ ดูคนขับก็เสื้อเขียวสงสัยจะถูกโฉลกกันนะ <laughs> ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ฮะไม่เคยขับเพราะว่ารถไถดัดแปลงกับรถไถอ่าคูต้าจะแตกต่างกันนะฮะเพื่อนๆนี่ อ่า ตัวช่วยเลี้ยวผมทำใหม่นะฮะเขายังกลับไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ นี่ ยัง ยังไม่คือว่ายังยังยังไม่คล่องมือเนาะ
ยังไม่
อ่ามันมันยังไม่คล่องมือธรรมดา เราต้องไป ทดสอบก่อน
แต่รู้สึกว่า แรงแรงแรงเราแรงเรายังเข้าตรงนี้ไม่ได้
อันนี้แข็ง อ่าเพราะตัวนี้ผมทำผมทำใหม่
นะ
ตัวนี้ผมทำใหม่ทำเสร็จแล้วผมก็ทำสีสีเลยเพราะว่าตอนที่อ่าที่ผมทำนาตอนอ่าที่ผ่านมาผมใช้ผมใช้เป็นเป็นเป็นลวดสลิงลวดสลิงทีนี้ผมใช้แล้วลวดมันขาดสองสามเส้นผมเลยไม่เอาลวดสลิงเลยผมก็เลยมาใช้ใช้เหล็กเลย ใช้เหล็กสามหุน แต่แต่ถ้าผมขับเองนะคือผมเข้าใจผมง่าย
มันมันมันชินมือแล้ว
นะผมจะ ได้มัน
ใช่
มันก็ผมชินมือเพราะผมทำเอง เดี๋ยวอีกอีกหน่อยก็มันก็จะ
ถ้าสักพักหนึ่งก็คงจะชินมือ
ใช่อีกหน่อยเราชินมือไปแล้วก็มันเป็นของใหม่ด้วยมันยังฟิตมันยังมันยังใหม่
เพราะผมจะคุ้นแต่ไอ้เสือภูเขาของผมไง
อ๋อเสือภูเขามันมันเสือเสือภูเขาเขาเยอะแล้วแถวนั้น
ก็ส่วนมากเขาจะเขาจะชอบใช้กันเพราะว่ามันดีดี
อ๋อ แต่มันคือมันทุกเนาะแต่มันไถไม่ได้
ครับ ถ่ายไม่ได้
อืม
ถ่ายได้เหมือนกันแต่ว่าเราใส่พวก ไอ้ไฮดรอลิกนี้ไม่ได้
อืม มันมีอยู่คันหนึ่งนะที่ไอ้น้องที่อยู่น้ำปาดอะใส่ไฮดรอลิก
อันนี้ยังอ่อนอยู่หรือเปล่าก็เลยเวลาตีโค้งมันก็เลยเหมือน
ไม่ไม่ไม่นะคือยางยางรถไถส่วนมากอะประมาณสามสิบ
สิบ
ครับ
นี่ก็สามสิบอยู่แล้วใช่ไหม
ครับอันนี้ก็สามสิบแล้วฮะเพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้บรรทุกน้ำหนักเยอะไงรถไถก็ก็อยู่ประมาณนี้แหละ แต่ยังที่ยังไม่คล่องไงเวลาผมขับแล้วผมคล่องผมก็จะใช้ตัวช่วยเลี้ยวช่วยเลี้ยวปุ๊บไอ้ตัวนี้มันจะ
ไอ้พวกนี้มันมันเบาเวลาถ้าเรา
ไม่ดัน
เลี้ยวเยอะๆมันจะถ่ายไปข้างหน้า
ครับหน้ามันเบาพวกนี้หน้ามันเบา
ใช่
ครับท่านผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างฮะ วันนี้ มีลูกค้ามามาดูแล้วนะครับ จากโน่นเลยฮะบ้านแก่งนะครับตำบลบ้านแก่งอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะฮะ แล้วก็ มัดจำเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนะฮะ มัดจำไว้แล้ว สามพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้ารายนี้นะฮะ ตกลงราคากันอยู่ที่ ลดให้อยู่ที่ เก้าพัน ไอ้ เก้าหมื่น นะฮะเพื่อนๆ เก้าหมื่น แล้วก็โรตารี่อีกนะฮะ ใส่โรตารี่เพิ่มอีก หมื่นห้าพัน นะฮะก็เป็น หนึ่งแสน หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับคันนี้ผมขาย ตอนนี้ตกลงราคากับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งแสนห้าพัน บาทรวมทั้งโรตารี่ด้วยนะครับโรตารี่ รวมทั้งโรตารี่ด้วยและ เพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทนะครับเพิ่มตรงไหนฮะ ลูกค้าบอกว่าขอเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทให้เปลี่ยนสี <laughs> ครับเพื่อนๆลูกค้าให้ผมเปลี่ยนสีเป็นสีส้มเหมือนเดิมนะครับ โอเคไม่เป็นไรผมก็ให้ผม หนึ่งพัน บาทผมก็จะเอาเงิน หนึ่งพัน บาทนั้นไปซื้อสีมาทำสีให้ใหม่เป็นสีส้มเหมือนเดิมนะฮะสีเขียวท่านอาจจะเห็นคลิปนี้เป็นแค่คลิปสุดคลิปเดียวนะฮะหลังจากนั้นเดี๋ยวรอชมคลิป รถคันนี้เป็นสีส้มเหมือนเดิมนะฮะว่าจะสวยเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมสีส้มนะผมจะทำให้หมดเลยนะล้อนี่ก็เปลี่ยนใหม่ ตัวเครื่องนี้น่าจะ เผลอๆอาจจะพ่นเป็นสีส้มด้วยนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอดูกันนะว่า รอ หลังจากที่ผมกลับมาจากทัวร์อีสานก่อนนะฮะ ผมจะไปทัวร์อีสานช่วงประมาณ ปลายปลายกลางเดือนหรืออาจจะ กลางเดือนประมาณวันที่ยี่สิบนะครับประมาณวันที่ยี่สิบผมก็จะไปทัวร์อีสานอีกรอบหนึ่งนะฮะหลังจากที่กลับมาทัวร์อีสานแล้วก็ จะมาทำสีใหม่นะฮะทำสีใหม่ให้แล้วก็จะเอาไปส่งให้ลูกค้านะฮะท่านผู้ชมไปรับโรตโรตารี่ด้วยนะฮะโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้พรรธน์พลคนรากหญ้าสวัสดีครับ